โรงเรียนวัดละมุด รสพ.ราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน โรงเรียนขับเคลื่อนนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ด้วยโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจึงไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ จึงมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ จึงดำเนินการตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยการส่งแบบทดสอบการอ่าน โดยคุณครูประจำชั้นส่งแบบทดสอบการอ่านให้นักเรียนอ่าน และส่งคลิปวิดีโอการอ่านให้กับครูประจำชั้น ทดสอบการเขียนโดยครูผู้สอนวิชาภาษาไทยเป็นผู้ทดสอบ ด้วยแบบทดสอบการเขียนได้แก่ การเขียนเรื่องจากภาพในกิจกรรมวันแม่ การเขียนเรียงความ การเขียนจับใจความ ซึ่งมีผลการคัดกรองแบ่งตามระดับคุณภาพดังนี้ ความสามารถในการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง พอใช้ สี่ คน ดี สาม คน ดีมาก สิบเอ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง พอใช้ สาม คน ดี สี่ คน ดีมาก สี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พอใช้ สอง คน ดี สอง คน ดีมาก สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปรับปรุง หนึ่ง คน พอใช้ สิบเอ็ด คน ดี สี่ คน ดีมาก สาม คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ปรับปรุง สอง คน พอใช้ ห้า คน ดี หก คน ดีมาก สาม คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พอใช้ สี่ คน ดี สิบ คน และดีมาก สี่ คน ความสามารถในการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปรับปรุง สอง คน พอใช้ สี่ คน ดี สี่ คน ดีมาก แปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ปรับปรุง สาม คน พอใช้ สอง คน ดี สอง คน ดีมาก สี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปรับปรุง ห้า คน พอใช้ สอง คน ดี แปด คน ดีมาก เจ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปรับปรุง สาม คน พอใช้ สิบเอ็ด คน ดี สาม คน ดีมาก สอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า พอใช้ ห้า คน ดี หก คน ดีมาก สี่ คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พอใช้ สาม คน ดี สิบเอ็ด คน และดีมาก สี่ คน ข้อมูลนี้รวมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ด้วยค่ะ กิจกรรมที่สอง เมื่อคัดกรองผลการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกเรียบร้อยแล้ว นำผลการคัดกรองที่จำแนกนักเรียนตามระดับคุณภาพ มาจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมการอ่านและการเขียน โดยจัดนักเรียนเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ต้องพัฒนา คือนักเรียนที่อยู่ในระดับปรับปรุงและพอใช้ และกลุ่มที่ต้องส่งเสริม คือนักเรียนที่อยู่ในระดับดีและดีมาก โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้นและครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเป็นผู้รับผิดชอบ กลุ่มที่ต้องพัฒนา ครูผู้รับผิดชอบรายวิชาภาษาไทย คัดเลือกคำพื้นฐานที่เหมาะสมกับนักเรียนและจัดทำเป็นแบบฝึกอ่าน ให้ครูประจำชั้นเป็นผู้มอบหมายให้นักเรียนไปฝึกอ่านและเขียน โดยมีช่องทางการส่งงานทั้งแบบอัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครู หรือครูประจำชั้นเป็นผู้ทดสอบการอ่านนักเรียนเป็นรายบุคคลทางโทรศัพท์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในการทดสอบการเขียนให้นักเรียนฝึกเขียนคำและเขียนประโยคจากภาพ กลุ่มที่ต้องส่งเสริม ครูผู้รับผิดชอบรายวิชาภาษาไทย คัดเลือกคำพื้นฐานและการอ่านจับใจความ จัดทำเป็นแบบฝึกอ่าน ให้ครูประจำชั้นเป็นผู้มอบหมายให้นักเรียนไปฝึกอ่านและเขียน โดยมีช่องทางการส่งงาน ทั้งแบบอัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครู หรือคุณครูประจำชั้นเป็นผู้ทดสอบการอ่านนักเรียนเป็นรายบุคคลทางโทรศัพท์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในการทดสอบการเขียนให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพ เขียนเรียงความ และเขียนจับใจความ กิจกรรมที่สาม การวัดและประเมินผลการอ่านและการเขียน ด้วยเครื่องมือวัดและประเมินผลความสามารถในการอ่านและการเขียน จัดทำโดยสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนทำการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผลการวัดและประเมินผลแบ่งตามระดับคุณภาพดังนี้ ความสามารถในการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ดีมาก สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปรับปรุง หนึ่ง คน พอใช้ สอง คน ดี ห้า คน ดีมาก สาม คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปรับปรุง หนึ่ง คน พอใช้ สาม คน ดี สิบสอง คน ดีมาก หก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปรับปรุง สาม คน พอใช้ สาม คน ดี สิบ คน ดีมาก สี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พอใช้ สอง คน ดี เจ็ด คน ดีมาก หก คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก พอใช้ สาม คน ดี สี่ คน ดีมาก สิบเอ็ด คน ความสามารถในการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ดีมาก สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง พอใช้ สอง คน ดี สอง คน ดีมาก เจ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พอใช้ สาม คน ดี สิบ คน ดีมาก เก้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ พอใช้ สี่ คน ดี สิบเอ็ด คน ดีมาก ห้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า พอใช้ สอง คน ดี ห้า คน ดีมาก แปด คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พอใช้ สอง คน ดี สอง คน และดีมาก สิบสี่ คน ซึ่งโรงเรียนจะนำผลการประเมินนี้ไปจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับการอ่านและการเขียนของนักเรียน ให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไป